1 เดือนต่อมา ห่างจากเกาะนาธาน100 ไมล์ทะเล นั่นคือเกาะนาธานใช่ไหม พวกเจ้ามาดูเร็วสิ พวกเจ้าสบายดีไหม พวกตลอดทางเลย ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะเมาเรือกันหมด ข้าดูเหมือนสบายดีงั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้ต้องตั้งใจพาข้ามาขึ้นเรือที่ไกลขนาดนี้เพื่อดูข้าเป็นตัวตลกแน่ๆนะ นางชอบเรื่องแปลกอยู่นะ พี่สาวข้าไม่เป็นไร ท่านหญิงครับอีกนานไหมกว่าจะถึง ถ้ารู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ไม่นะข้าชอบลมทะเลเย็นๆมากเลย สมเป็นท่านหญิงจริงๆ ท่ามกลางคลื่นลมแรงขนาดนี้ยังไม่สะทกสะท้าน ไม่เหมือนไอ้ขยะนี่นะ อ่อนแอขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าท่านหญิงชอบมันตรงไหน ทำไมเรือไม่แล่นต่อล่ะ ยังห่างไกลจากโรงเรียนทหารเบลิสมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้โดยสารทุกท่านขออภัยนะ ด้านหน้าเป็นน่านน้ำของโรงเรียนทหารเบลิสเรือไม่สามารถแล่นต่อไปได้ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ พรุ่งนี้พวกเราต้องสอบเข้าแล้วจะเสียเวลาไม่ได้ ใช่ใช่ที่นี่ห่างจากเกาะไกลขนาดนี้จะให้พวกเราว่ายน้ำหรือไง ขออภัยนะครับ แต่นักเรียนทุกคนที่เข้าสอบโรงเรียนทหารเบลิสต้องเดินทางไปด้วยความสามารถของตนเอง ถ้าแค่เรื่องนี้ยังทำไม่ได้จะผ่านการทดสอบของโรงเรียนทหารเบลิสได้อย่างไร พวกเราไปก่อนละ นี่เมลิซ่าเข้าว่ายน้ำไม่เป็น ลากภาระมา3 คนแบบนี้ ดูสิ เจ้าจะทำยังไง อ๋อไม่สิ ข้าเผลอนับตัวเองเข้าไปด้วยนี่ วางใจเถอะ มีข้าอยู่ เจ้าแค่อยู่เฉยๆก็พอ รู้แล้วว่าการเข้าโรงเรียนทหารเบลิสไม่ง่าย โชคดีข้าเตรียมตัวไว้แล้ว นี่ไง กระดานโต้คลื่นจู่โจม ชื่อดูติงต้องดีแต่ฉันชอบ นี่คืออะไรเหรอ นางคงไม่คิดจะใช้แค่กระดานแผ่นเดียวไปถึงชายฝั่งได้หรอกนะ ข้ารู้แล้วให้ทุกคนนอนคว่ำบนกระดานแล้วก็ลอยตัวและใช้แรงลมพัดไปยังชายฝั่ง แต่ตอนนี้ลมต้านนะ เออจริงด้วย ท่านหญิงต้องการจะทำอะไรกันแน่ เซตเจ้าฉลาดมาก แต่แบบนี้ไปไม่ทันการคัดเลือกเข้าเรียนแล้ว ข้ามีวิธีอื่น พี่สาวท่านจะใช้เวทมนต์เหรอ ถ้านางทำแบบนั้นจะเปิดเผยตัวตนว่าเป็นแม่มดทันทีนะ ถึงแม้โรงเรียนทหารเบลลิสจะฝึกฝนเจ้าหน้าที่ทหารที่ยอดเยี่ยมจากทั่วทุกมุมโลก แต่ก็มีกฎชัดเจนว่าห้ามแม่มดเข้าไปนะ ทำไมเมลิซ่าถึงอยากเข้าโรงเรียนทหารเบลลิสนักนางมีแผนอะไรกันแน่